กลับรถพอดีนะเพื่อน กำลังกลับรถตีวงอย่างกว้างเลยนะไม่เหลือครับระเบิดเรียบร้อย ทีนี้ก็งานเข้าอะไรทีนี้เนี่ยเนี่ยข้อเสียของการ ไม่ ไม่เปลี่ยนยางตอนที่มันโล้นเนี่ยเนี่ยคือข้อเสีย มันก็จะเป็นอย่างนี้ข้างในข้างหน้าเป็นคิ้วเหรอ เรเดียนทั้งคู่นี่นี่สภาพก็จะประมาณนี้เรียบร้อยนะ ไม่เหลือ ทีนี้ก็นั่งแท่น เสียเงินอีกเฮ้ย ร้านนี้เขาไม่รับทำนอกสถานที่นะ ต้องหาร้านอื่นแต่ว่าไม่น่าจะไปได้น่าจะต้องเรียกนอกสถานที่อย่างเดียว ครับผมอันนี้ก็คือนอกสถานที่แปดร้อยแหละพี่
ใช่ค่ะค่ายางเส้นละสองพันห้า
อ่า ยางสภาพประมาณไหนเอาเส้นหนึ่งครับยางเรเดียนอะยางพันอะ
สวยสวยเลยค่ะสภาพดีเลย
ดอกเยอะไหมอันคู่มันดอกไม่เยอะไง
ดอกเยอะ
อะไรนะ
ดอกเยอะสภาพดีจ้ะ
ไม่ใช่ดอกเยอะเดี๋ยวมันจะหามกันผมมีอยู่แล้วเส้นหนึ่งให้ให้ให้ช่างเอามาให้ผมแค่เส้นเดียว
จ้ะ
อ่าเอามาให้เส้นหนึ่ง
เดี๋ยวเอาไปให้เลือก
อ่าเอามาให้เลือกก็ได้เอาเส้นหนึ่งเขาอ่าแล้วก็นั่นแหละช่างอยู่ตรงไหนอ่ะวิ่งมานานไหม
จ้ะ ไม่นานจ้ะไม่นาน
ครับเดี๋ยวมันอยู่ใกล้ไฟแดงพอดีไงโอเค โอเค
แค่ไฟแดง
ครับครับ
อ่ะเดี๋ยวให้ช่างโทรหาอีกทีนะ
อ่าได้อยู่เส้นสายสี่มาจากเพชรเกษม
เส้นสายสี่
ครับมาจากเพชรเกษมวิ่งอ่าวิ่ง
เส้นสายสี่มาจาก
วิ่งเราจะวิ่งไปสมุทรสาครอะไรอย่างนี้นะก่อนจะถึง เลี้ยวกระทุ่มแบนพอดี
ก่อนจะถึงเลี้ยวกับทุกแบนพอดี
อ่ามันอยู่ตรงไฟแดงพอดีโอเคครับมา
จ้ะ
มาก็เห็นรถตู้คอนเทนเนอร์นะโอเคครับขอบคุณครับพี่
จ้าจ้า
ครับ ก็สรุปว่า โทรหาพี่ภูแล้วพี่ภูบอกว่ามีอยู่เส้นหนึ่งนะครับ ก็เลย ให้พี่ภูเอามาทิ้งไว้ให้ เดี๋ยวพี่ภูก็มากลับรถตรงนี้เหมือนกันมางานเดียวกัน แล้วก็เดี๋ยวซื้อเพิ่มเส้นหนึ่งค่านอกสถานที่แปดร้อยถือว่าถูกมากเลยนะ ปกติมีแต่พันห้าสองพันนะ แล้วก็ซื้อยางเขาเส้นสองพันห้าแต่ยางแพงไปหน่อย มาแล้ว นอกสถานที่แปดร้อยมันถูกขนาดนั้นเลยเหรอ เคยเจอแต่พันห้าสองพัน โอ้ยาง
โอ้สองเซนได้บอก
ครับ ครับ
สองเซนได้บอก
ครับผม ดูยางแป๊บหนึ่งนะว่าดิสโตน ดิสโตนทั้งคู่เลย ยางแกสวยมากเลยนะสองพันห้า หนักมากเลยนะ แกช่วยยกนะ <laughs> ยังหนักเลยเมื่อกี้ จะเป็นตัวแม่แรงยกแบบ ที่มีของหนักครับ นี่ก็เสียเงินแล้วเสียเงินอีกนะครับ ช่วงนี้ ค่ารถไปหมดแล้วแค่นี้ เป็นปั๊มลมแบบเติมน้ำมันนะแบบนี้นอกสถานที่ จริงๆเรามีร้านยางอยู่ ที่ผมวิ่งไปถามอ่ะนะนั่นอยู่ตรงนี้เอง นู่น อยู่ตรงนั้นอ่ะ ตรงนั้นอ่ะเขาไม่มีอะไรมาทำ เขาไม่มีเครื่องมือแบบเขาไม่ได้รับนอกสถานที่ประมาณนั้น เฮ้ยร้านยางยังอยู่ตรงขาม ร้านยางอยู่ตรงขาม ร้านยางอยู่ตรงขามแต่เขาบ่มี เขาบ่มีอย่างยิ่ง เขาต้องให้ไปร้านเขา อุปกรณ์แกพร้อมแล้วนะเพื่อน ยางสภาพนี้นะครับถ้าเราวิ่งของเบาๆมันก็ได้อีกอาทิตย์สองอาทิตย์แหละเพื่อนๆมันยังไม่ได้เห็นลวดเลยนะแต่ว่าจังหวะบิดเลี้ยวอ่ะกลับรถอ่ะ เออมันไม่รอด ฝนตกแล้วนะเพื่อนๆ แต่ตรงนี้มันอยู่ติดไฟแดงนะ น่าจะปลอดภัยอยู่ ยังไม่มืดถ้ามืดนี่อันตราย ข้างหน้าเราตอนนี้มันเป็นจุดกลับรถแล้วก็เป็นไฟแดงไงรถ ช่วงจะมีช่วงชะลอตัวช่วงเบรกช่วงอะไรอยู่ จะเป็นตัวแม่แรงแบบแบบลมนะสามารถยก ตู้หนักๆแบบนี้ได้ ตู้ของเรานี่นะหนักน่าจะยี่สิบตันรวมตู้นะเพื่อน ลอยแล้วนะ
สิบ่เปียกหมดบ่ล่ะ
เปียกกันแล้วฮะ จะได้อาบน้ำไหมแล้วนะ ก็มาเนี่ยบอกมาเร็ว
ได้ที่ครับ
อ๋อก็คือสายซีฟังพุ่น
แน่นครับ
อ๋อ มั่งนี่ผมก็เอิ้นสายซีถึงแล้วแต่ว่าเขาเอิ้นสายซีตัดไม้สิบะ
อันนี้อันนี้ตัดไม่
อ๋อโอเคจะได้จำไว้นะครับร้านเกียร์จะอยู่ร้านพุทธมณฑลสายสี่นะ ครับนอกสถานที่แปดร้อยผมเพิ่งเคยเจอผมเจอมีแต่พันห้าสองพันเอาจริง เดี๋ยวเราจะซื้อแกเส้นหนึ่งนะฮะเดี๋ยวพี่ภูมาให้เส้นหนึ่งนะครับพี่ภูมีพกมาอยู่ ไม่ต้องแกะด้วยเป็นยางเปล่าๆเป็นยางเดี๋ยวให้แกใส่ข้างในรอเลย อืมนึกว่าข้างในเป็นผ้าใบผ้าใบในงานเข้าเลยนะข้างในก็เป็นเรเดียมเหมือนกันนะ
เส้นหนึ่งสิมาง่ายบ่ล่ะ
โอ้ยางสวยจ้ะ แต่ไม่รู้ว่าปีอะไรยังไงนะเอาไปก่อน แต่ว่าดอกสวยจริง ไปเฮ็ดอยู่พระรามหา จะมาไว้เนาะผมนั่งเข้าเดียวนึง เร็วขนาด ก็เลยถามมาอยู่ทางไหนมาไว้แท้ เออ เขาถอดจนเสร็จแล้วเนี่ยเองไม่จะมา
เนี่ยรอช่างอยู่ฝนตกอยู่เนี่ย
กำ ทำไงวะเนี่ยจะเสร็จแล้วด้วย
มาเลยมาเลย
เอ่อจะได้ขึ้นช่างอย่างมันไม่มีมันมีรถช่างก่อนเหรอหรือว่าไง
ไม่ตอนนี้มันไม่มีแล้วเนี่ย
แล้วทำไมไม่ช่างอ่ะ เอ้ามันปล่อยๆเองนะ
มันจะได้ตัวเองเลย
โอ้
ย่านยังบ่ย่านคน
แล้วพี่ภูบอกว่ามียางพกมาเส้นหนึ่งเลยก็รอจะรอ ไอ้ยางกับพี่ภูนะ ขับรถมาแล้วจะได้ซื้อแค่เส้นเดียวแค่นั้นแหละประหยัดเส้นงบความคิดอะนะ เออ ถ้าเองถ้าเองมาก่อนจะใส่ข้างนอกไงเองมาช้าก็เลยเอาใส่ข้างใน เกรงใจเขาเขารอตั้งนาน
โอ้ยางคือบ่นักเห็นยางโปโปบัด ลงมาเลยนี่ลงมาเลย ลงนี่
ไอ้ผู้มันใช้ได้ใช่ไหมนี่
ไม่ได้ไม่รู้
ฮะ ไม่รั่วเอาโอเค
รวมบ่ปะให้เด้อ รับรับเส้นเดียวดิ ดอกแล้วมันดีนั่น
จะหามกันหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้ใส่ไปก่อนนอนเพื่อน เดี๋ยวไปหาที่ร้านใส่ เดี๋ยวยังไงใครสนใจร้านยาง ที่สภาพนี้แล้วเส้นละสองพันห้าหรือสนใจ เรียกยางนอกสถานที่เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะ แกร้านแกอยู่สายสี่นะครับ ใกล้ๆกับปั๊มแกว่างั้นนะ ผมดูมุมนี้มันเสมอกันอยู่แต่ว่าดอกมันโลนไปนิดนึง อันที่เราซื้อดอกเยอะ ที่เราซื้อดอกเยอะของพี่ภูมาให้ดอกลดไปนิดนึงแต่ว่ามันไม่ห่างกันเท่าไหร่
โอ้นักแต่ยางผมแล้วลูกพี่เลย ไอ้พวกยาง สูงกว่ากันตั้งหลายดิ มันบ่มีดอกเนาะตัวนี้ต้มซ้ำกันดิ
หามนิดนึง หามนิ้วนึงอยู่
ยางเส้นยางเส้นเดียว แน่นยาง ยางเขาเอามามาใส่เส้นหนึ่ง บ่ได้เออทอดใส่ละยางเขามีอยู่เส้นหนึ่ง เออเดี๋ยวยางยางยางร้อย เจ็ดพันลูก วันนี้ยางเข้า
บุญช่วยการยางนะครับ ก็ตามคาดนะ สามพันห้านะ ไปเดินทางได้นะ ก็เรียบร้อยนะครับกำลังเดินทางนะอยู่ถนนเศรษฐกิจอยู่นะครับ ก็พวงมาลัยนี่ก็ยังไม่ได้หายนะก็ยังตึงอยู่แต่ว่าก็ฝืนใช้ไปก่อน ฝืนใช้ไปก่อนส่วนยางมันฝืนไม่ได้นะยางล้นก็ต้องเปลี่ยนแล้วเนาะ อันนี้ก็ถือว่า เสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะตามที่เขาพูดกันว่ายางมันโล้นแล้วนะ จังหวะถ้าวิ่งดีๆมันก็คงได้ไกลอะนะไปเรื่อยๆอะนะวิ่งของไม่หนักหรือวิ่งทางตรงนะแต่อันนี้จังหวะมันต้องกลับรถแล้วมันต้องม้วนตรงนั้นอะบิดตัวอย่างเห็นพี่ภูกลับไปนะมันก็เลยระเบิด แต่ตอนผมกลับฝนมันยังไม่ตกไงเหมือนว่าถนนมันยังอาจจะไม่ได้ลื่นอย่างเปียกๆแบบนี้เนาะอย่างพี่ภูกลับมันลื่น ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยกันแล้วกันนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็มีร้านยางดีๆ รับทำนอกสถานที่บุญช่วยกันยางแบบถูกๆผมบอกเลยนอกสถานที่แกแปดร้อยจริง แกคิดค่าสับยางด้วยสองร้อยเออพันหนึ่งพอดีนอกสถานที่แปดร้อยแล้วก็คิดค่าถอดยางสองร้อยก็พันหนึ่งก็ยังถูกเคยเรียกกันพันห้าเอาแล้วก็ค่ายางแกก็เส้นละสองพันห้าสภาพดีเลยนะ ผมบอกเลยเส้นละสองพันห้าสภาพดีมากนะของแกนะทั่วไปเลยนะไม่ได้ชาร์จเลยนะ แต่บางคนนี่ชาร์จนะเพราะว่าคิดว่าเราไปไหนไม่ได้อะเออก็จะชาร์จหน่อยที่ที่เคยเจอมานะ ส่วนน้อยแล้วกันนะ อันนี้ก็ถือว่ายางแกก็สวยแต่ว่าไม่ได้เอาคู่นะเอาเส้นเดียวผมคือพี่ภูพี่ภูบอกมียางอยู่ก็เลยรอ เอาของพี่ภูแต่ของพี่ภูยางสภาพล้นดอกไม่ค่อยมีเลย ก็ไม่เป็นไรก็ใส่ไปก่อนเดี๋ยวจัดแจงนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันทีละนิดทีละหน่อยเขาเรียกว่าเก็บไปเรื่อยๆนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยสำหรับใครที่สนใจน้ำยา ขัดยางดำตราเทวดาก็ไปสั่งในตะกร้าใน TikTok นะ สำหรับคลิปนี้สุริยามาสวัสดีครับกลัวมันลื่นนะเพื่อน มา
ของจริงของแท้มึงต้องโดนสเปคด้วยแน่กูตีแท้กูตีแน่มึงต้องโดนตีตีมาแท้ของแท้มึงด้วยของแท้ของจริงด้วยของจริงไม่เอามาดูทั่วกูตีมามึงมึงมารั่วคนตะโกโดนกระแทกเอาตีมามึงมึงกระแทกกระแทกตาแล้วกูตีกระแทกกระแทกหน้ามึงจะโยก